ทะเล ep สี่ ทะเลสัตหีบกับป่าชายเลน วงจรชีวิตของหอย ฝาเดียวกับวงจรชีวิตของหอยสองฝา ป่าชายเลนเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ใต้น้ำกับสัตว์ทะเล มีปะการังให้อยู่ อยู่ที่หาดดงตาล ประวัติของหอยกับของปลาดาวกับของปู เมื่อก่อนเป็นสัตว์ที่สวยงามมาก แล้วก็มีปะการังหลายชนิด แล้วก็มีหลายสายพันธุ์แบบหิน เป็นสะพานที่ ป่าชายเลน แต่ตอนนี้น้ำขึ้นแล้ว ประวัติของปูบ้างดีกว่า ปูกับกุ้งเกิดมาจากอะไร เรื่องราวก็ได้ยุคสมัยก่อน ก่อนตั้งแต่คน เกิดก่อนมนุษย์เป็น ปูที่อยู่ในก้อนหิน จบคลิปเพียงเท่านี้